50,000 คิดว่าติดป้ายน้ำมันเบิดซะเนาะ บ่เบิดติเนาะ น้ำมันลงเนาะ เอา เพิ่นคือบ่ฮับเงินหรือโอนละ
หัวหน้าใหญ่ไว้ครับ
สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ตอนนี้ข้อยอยู่ที่เมืองทุรคม แขวง Vientiane มานั่น มาเลาะเบิ่งดินทุกคน <laughs> ขี่รถมาแต่นครหลวง Vientiane มาละ ขี่มาฮอดนี่ประมาณชั่วโมงปลาย ขี่แวะหลิ้นมาตามทางนี่ ຖ້າແປັບໜຶ່ງພໍ່ ຄືຕອນນີ້ເຮົາມາແວ່ກິນເຂົ້າເນາະ ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກະຊິໄປເບິ່ງດິນຫັ້ນເນາະ ໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າຂອງຮ້ານນີ້ເພິ່ນພາໄປນະ. ເປັນດິນນານະ ຄືວ່າເພິ່ນຊິພາໄປເບິ່ງ ເປັນດິນນາແບບ ຂ້ອຍລະຢາກໄດ້ໜອງນຳ ຄັນຊິວ່າ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ດິນນາທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເຮັດເປັນນາຮຽບຮ້ອຍ ມີໜອງກໍດີເນາະ ເພື່ອຊິບໍ່ໄດ້ຂຸດຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ແປງຫຼາຍວ່າຊັ້ນຊະ. ແຕ່ວ່າໄດ້ບາດດຽວແລ້ວກະເຮັດປູກຝັງອີ່ຫຍັງໃສ່ເລີຍ ໄດ້ເລີຍ. ນີ້ເນາະ ອີ່ພໍ່ເພິ່ນຊິພາໄປ ເຂົ້າໄປໄດ້ນີ້ບໍ່ພໍ່? ຢູ່ແຄມທາງຕິດຕົວນີ້ເລີຍຫວາ? ໄປໆ ເຈົ້າເຂົ້າໄປກ່ອນເລີຍ. ໄປ ອີ່ພໍ່ເພິ່ນຊິພາເຂົ້າໄປເນາະ. ພໍດີມານັ່ງກິນເຂົ້າປຽກຢູ່ນີ້ ເພິ່ນກໍແນະນຳເລີຍວ່າມີດິນຢູ່ໃນນີ້ງາມວ່າຊັ້ນ. ໄປ ໂອເຄ.
ໂອ້ ທາງເຂົ້າ
ตัวนี้นี่นะ ถ้าที่อันตั้งอันเฮือนลิ้นเฮ็ดน้องป่าอยู่นี่ได้อยู่
อ๋อ นี่เนาะ
มันสบายเด้อ มีน้ำใหญ่อยู่นะ
อ๋อ มันมีคลองน้ำอยู่หั่นป่ะ
เออ
โอ้ ไปตักเข้าไปเบิ่งอยู่จังซี่ ข้ามนะข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะโอ้มีงัวนี่กระแถมให้ที่นี่ <laughs> ดินงามอยู่นะ
ขนาดท่วมนี่งามนี่นะ
<coughs> แถวนี้น้ำบ่ท่วมเลยแมันบ่
บ่
บ่ท่วม
มีแต่นี่นี่หวะ
ต้นตาล
อ๋อเขาต้นตาลหวะ ลองยาวไปอย่างซี่วะ
นี่ยาวไปนี่
อ๋อทางในมันบ่ได้ขายดิ
ยังว่าคันว่าเฮาสิเอาล่มเพิ่นนี่ตัวนี้ก็เพิ่นสิขายอยู่นี่
ทางในมันบ่มีวะ อืม
คันเฮาเอาตัวนี้
ตัวนี้ก็สิขายหมด
เอาตัวนี้เป็นเวิงเลยนี่คักนี่
อ๋อ
นี่มันแดนมันอยู่กกหันมีห้องเมืองไปหันลงหากกไม้หันมานี่
เป็นดินเจ้าเดียววะนี่หรือว่าคนละเจ้ากัน
อันนี้คนละเจ้าอันนี้เพิ่นแบบว่าเพิ่นปั่นให้ลูกแล้วเพิ่นขายสินะ
อ๋อ
เราเพิ่นสิขาย
อืม
ตัวนี้เป็นเจ้านึงคันซื้อแล้วไปฮอด
ตัวนี้เจ้าหนึ่งตัวนี้เจ้าหนึ่งเนาะ ข้ามน้ำไปมันของอีกเจ้าหนึ่งเขาบอกขายที่ทางใน
เออ ทางนั้นไม่ขาย เจ้าเฮ็ดตัวนี้เนี่ยจะท่มตัวนี้นี่นะมันติดเลยติดตัวนี้
เออ สุดคลองหันเลยมันบ่
อืม
เออก็จุห้วยล่ะ
อ๋อดินตัวนี้จุห้วยเลยเนาะ
มันเป็น
นี่เนาะทุกคนมันเป็นดินนาแบบนี้เลยอันนี้มันจกให้อย่างนี้แม่
บ้านขนาด
เพิ่นปานคันนา
เออป้านขึ้นเขาเจ้าสีไทยแล้วเต้นี่
คันเฮาเอาตัวนี้แล้วก็ย่อตัวนี้เอาตัวนี้เข้าอีกเป็นเบิ่งหมดนี่แหละ
โอเคนะ
ตัวนี้เพิ่นก็สิขาย
น้ำบ่ขึ้นมาท่วมเต้
นี่เจ้าย่างไปแม่มันมีน้ำใหญ่อยู่ฮะแห้งน้ำ
แม่นบ่ แปลงน้ำ ก็โอเคอยู่ทุกคนเพราะว่ามันมีถ้ามีห้องน้ำอยู่นี่น่าจะดีเลย พอดีเอาดินมาถมตืมเนาะ เพราะว่าดินนานี่เขาเฮ็ดปลูกฝังอหย่างได้แต่ว่าเขาเฮ็ดสิ่งปลูกสร้างยากนะทุกคน โอเคนะ มีต้นไม้ไผ่ อยู่ลุมนี้อีก มีน้ำดีเนาะอนามัยจบดีนี่งามเลยได้อนี่ อนามัยดีๆเฮ็ดเป็นกระสังเลี้ยงป่าพร้อม โอเค ตัวนี้บ่เปียกเนาะทางนั้นจะต่ำกว่าหน่อยหนึงจึงมีน้ำเนาะ ถ้ามาอยู่นี่บ่อึดเลยน้ำนะ บ่อึดน้ำใส่ ข่อยมักดินนาจังซี่นี่แหละ วันนี้ผมเกี่ยวข้าวปลาไว้ บ่ได้มากู้เถอะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ โตตุ้ยพีดีงามเลย
แบบนี้
อ๋อคลองน้ำนี่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วหวะหรือว่ายังปล่อยน้ำมาอยู่
ใช่
ปล่อยน้ำ
อ๋อคลองอยู่ลุ่มหั่นถ้าว่าแปลงดีๆนี่งามเนี่ย
แม่น
เขาบ่อนามัยซื่อๆ
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนี่ย
ใส่กระสังเลี้ยงเนาะ
เออ
<laughs>
เอาตัวนั้นก็
ข่อยละย่านน้ำเป็นน้ำคำเว้ย แม่นบ่
เป็นน้ำคำน้ำอันนี้แหละน้ำไหลตัวทวดห้าจีปิดหน้าแสงนี่
โอ้ย ตัวนี้มันเข้ามาแต่คุณน้ำตัวนี้
นี่เขาเอาน้ำทันว่า
เจาะบาดาลบ่ได้เป็นน้ำคำที่เฮาไปเบิ่งได้บ่
บ่ เพื่อนนี่ก็เจาะบาดาล
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้ไปห้าบ่อนอันเป็นน้ำสร้างนี่นะ
น้ำประปาก็มาแล้วเด้
ว่า เขาเอาน้ำประปามานี่หมด
เจ้ามีเบอร์เจ้าของแล้วอยู่ติ ข่อยก็ต้องได้
มี
อันนั้นโทรมาลมมาเบอร์โอ้แม่นตอนนี้เลยแม่นบ่ ที่เจ้าเว้านะ
เออ ตัวนี้นี่กับหอท่านดินนะไปเบิ่งนะ ลูกนี่มามันก็สิขาย80
ยันมันพี่ได้นี่หลัก นี่หลัก
เออนี่เลือกแบ่งแดนเด้อนี่
ยันมันตัวนี้ไปพุ่นน่ะตัวนั้นมานี่
อ๋อโอ้ลายหนึ่ง
เพราะว่าหลักตัวนี้เด้
ลายหนึ่งก็ต้องแม่นพี่แล้วไป
ย่ำแม่น
ถ้าแม่นสุดอันนั้นเลย พอดี40เมตรนี่
แม่นแหละ
หลักอันตัวนี้
ไ
อ๋อ
ตัวนี้ไปหาสุมไผ่ฮะ
ล่หนึ่งนะเขาเอิ้นไล่หนึ่งนะกวางเติบไหน เนาะ
ตัวนี้ไปหาสุมไผ่ฮะก็แม่นล่ะ
คันเอานี่โอ้ย
แต่นี่ไปใส่อีกแต่นี่ไป
ตัวนี้นี่มันมาคาดอยู่นี่
อ๋อเอามันคือเป็นหัวมุมจังซี่เนาะ
เขาก็ขาย
โอ้อันนี้มันเจ้าหนึ่งคือว่าเป็นหัวมุม
ที่น้ำไปพุ่นเด้แล้วน้ำมันโค้งมาทางเขา
งามอยู่ค่อยมักบรรยากาศ
แม่น
ตัวไฮนาตะกร้านี่
แต่เฮา <laughs>
<laughs>
เนี่ยดินตัวนี้มันต่อตัวนี้ นี่แม่นเบิดนี่ ตัวนี้ก็ตั้งเฮือนในหลังนึง
เอามันคือมากิวอยู่นี่เนาะ
ว่ามันนำท่มมาเด้นี่
น้ำเมื่อกี้น้ำไปพุ่น
ตัวนี้บ่แม่นติ
น้ำมันพังมา
ตัวหนองเว้ยตัวงู ตัวหนองนี่บ่แม่นเนาะ
อันนี้มันเกลื่อนไปเกลื่อนไปนะ นี่แม่นเบิดแหละ ต่อดินกูบนอันเฮาเว้ามานี่
คนละเจ้าของ
ก็สิขาย 80อันนี้เว้า
80 ล้าน
บนราคาตัวนี้นี่
โอ้80นี่ ดินตัวนี้บ่งามสุดตัวนาครับ
แม่น
<laughs>
นี่อันนี้ก็ฮอดหุ่นใด
เนื้อที่1ไร่ เจาะ
ทางเขา
น้ำสร้างมันบ่ได้เป็นน้ำคำเนาะ เป็นน้ำ ธรรมดานี่
นี่ก็กว้างฮอดหุ่นใด
ใช้ได้
มันหักคาดบนนี้มันแบบว่าน้ำเกลื่อนลงเกลื่อนลงมาไป
โอ้แสดง
ครับไปแล้วมาเกิดลูกมา
ยามมันน่ะน้ำยามฝนยามหยังมามันสิบ่ท่วมบ่แม่
บ่ไม่ท่วม
โอเคอยู่แต่ว่าโอ้ยดินตัวนี้เสียบ่เดียวเด้อเป็นตอนหนึงตอกยอกอยู่หั่นแล้วก็มาเป็นอันนี้อยู่เลย
มันน้ำ มันไล่มาแล้วมัน
น้ำซุมาเลยน้ำพังมาเบิ่งนี่ ไปที่ไปพุ่น
ເປັນຈັ່ງໃດທຸกคนสามารถคอมเมนต์เบิ่งว่าดินตัวนี้เป็นตาเอาบ่เนาะ เพราะว่าทั้งหน้าทั้งหลังเนาะทั้งนั้นก็เป็นคลองทั้งนี้ก็เป็นคลองชลประทานทั้งนี้เป็นน้ำเป็นคลองน้ำใหญ่แน่ถ้าเนาะอนามัยจักหน่อยนึงก็น้ำน่าจะใช้ได้เนาะหรือว่าเลี้ยงปรุงเลี้ยงปลาน่าจะได้นะค่อยมักที่มันมีกอไผ่ <laughs> สองสามกอเนาะถือว่าโอเคเลย แล้วก็เป็นดินนานะสมมุติว่าเราบ่เฮ็ดหนองเฮ็ดหยังก็ปลูกข้าวเลยก็ได้ไถเฮ็ดปลูกข้าวก่อนหลังจากนั้นจึงเอาดินมาถมเนาะถ้าสิเราเฮ็ดปลูกอันเฮือนปลูกหยังเนาะใส่แล้วก็ล้อมรั้วดีๆ เป็นเฮือนเนาะแม่ทางในนั้นเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังหั่นคือว่าเป็นเดินงามแหละ
เออ
ในเฮือนนั่นน่ะ
เฮ็ดอันนั้นขัง
ครั้ง
เขาเจ้าก็เฮ็ดขังแล้วนี่แหละมาอยู่หน้าแล้วก็เฮ็ดขังไว้
อ่า
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เป็นสวนเนาะแม่นบ่นะสวนกล้วย
เออเป็นสวนหมดแม่นหมดแล้วนะ
โอเคแถวแถวนี้อยากถามว่าบ่มีขี้ลักอีหยังติ
บ่
ก็มีอยู่สิน้อยเนาะ
บ่มีแถวนี้บ่ลำ
แบบลักเป็ดลักไก่กันบ่มีติบ่ได้อึดติเนาะเป็ดไก่เนาะ <laughs> สิกินเนาะ
เลี้ยงเอา
อืม
เจ้าก็อยู่นี่ไปนั่นนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เนาะ หัวเฮือนก็บ่มีซ้ำ <laughs> เขาก็อยู่ได้เนาะ
บ่เป็นหยังอยู่นี่
อืม
ซื้อแล้วสิวะ
แล้วสูงซื้อใส่บักตา
ดินตัวนี้ไหน
อีตอนนั้นดินบักตา
เออ
เออ
คิดว่าขายแล้วหู
ตกใจเบิด
บ่มันบอกกูเอิ้นมันมาคำจะขาย30 ล้านจะติดต่อขายโลดเลย
เราไปหาเฮามื้อนั้น40 ล้าน
40 ล้าน
เออเพิ่นว่าต่อก็ได้อยู่เพิ่นว่าน่ะเฮาละเจ้าฮู้เบอร์แล้วบ่
เอาแล้วโอ้มันเขียนไว้ข้างเฮือน
ไปซอกเฮามึงดูเฮาบอกมันมาหาเฮานี่ดู
โอ้ยบ่ฮู้เลขโทรมัน
หากินเลยซื้อหยังก็
นะ อีพร
มันบอกมาหาเฮามื้อนั้นน่ะเฮาละเฮาอยากได้
อีพรเมียบักตา
เฮาอยากได้เฮาจ้องไว้อยู่นี่นะว่าสิเอาแล้วลูกเฮาสิเอานี่นะ
นี่มีแต่สองให้นี่วะ
เออเด่นบ่แม่นตัวนี้ว่าเด่น
บ้าอันนี้ของเอื้อเพลงนะอันนี้ของเราสูงซื่อเลยนะ
ลักนั่นนะ
เออวางกกพร้าวไปนี่นะ
เออมันไปนี่แหละ
อ๋อวางกก
ต้องมาบอก
อันนี้
ข้าวไปว่ะ
แดนนี่นะ
เด้เดดบนหัวกุหลาบคณาเด้ของบักตานะแล้วก็อยู่ข้างกำนันนี่ดิอยู่ข้างกำนันไปเห็นให้กุหลาบม้วนของอีกุ้ง
อืม ก็ยังว่าอะไรอันโต้นไป
บ่ยังว่าคังก็แม่นวะ
ใส่
ของตาคังนั่น
บ่
เจ้านึงอีก
นี่จะนาสองให้นี่นะ
บ่มีแต่งัวในนามานี่นะ
นาสองให้
เอองัวตัวนั้นมานี่นะ
ฮะ
อ๋อตั้งแต่งัวหั่นวะ
เออ
คิดว่าแม่นแดน
แต่งัวตัวนั้นมาเลยว่ะ
บ่แม่น
บ่นี่นะนาสองให้เนี่ยสองให้ป้านคณาขึ้นมาหางวตัวนี้นะ
ก็แม่นนั่นแหละ
อ๋อ
นี่ก็งามเลย
เออ
<laughs> คิดว่าแม่นทางนี้นำ
บ้าอันนี้นะอัน
คิดว่าฮอดละคิดว่าฮอดไร่หนึ่ง
นี้แล้วสูงเขาซื้อแล้วนะเขาดูซาดิ
บ่ก็ยังว่าอันนี้มันหน้าเข้าอีกกะปินั่นแม่นบ่
บ่
อ่า
นาทำอิฐเป็นนาบักเลี้ยงเลี้ยงขายให้แล้วสูงบ้านไหนบุบุ
เพิ่นบ่ได้มีลักแดดนี่หยังเลยว่ะ
จะมีตัวบ่
มีว่ะ
คันนาดิแดนนะ
<laughs> มีแต่คันนาติ
เออ
<laughs>
เขาฟังรัก
เดี๋ยวตัวนี้ก็ยังว่ามานี่ ມື້ນັ້ນເຂົາเจ้ามาจี้ให้เฮาเบิ่งนะ เฮาว่าสิเอาหั่นน่ะ
นั่นเราซื้ออย่างงามแท้
ไปส่งเอา
มันสูงทางนี้ก็บ่แม่นซ้ำเนาะ
โอ้ยคันเฮาเอาเฮานั้นมีเงินเฮาก็ต่อเอาแล้วก็แล้ว บ่คันต่อแล้วต่อให้นั้นเข้ารถ กวางเฮานี่
โต๊ะให้นั่นน่ะงามเลย
ต่อให้นั้นเข้าได้แล้วนะนี่นะ
ตัวนี้น้ำบ่สิโซเขาฮอดพี่
กว้างเติบได้บ่แม่นเบาเลย
โอเคอยู่
นี่ล่ะว่า30 30เป็นว่าไปต่อมันสิได้ดินตื้มบ่
แม่นนะ ถ้าว่าตัวนี้แท้ๆ
ต่อลูกเด้อ
<laughs>
นา ตรงนี้แรงแม่ ขายบ่นายขาย เออคันเฮานี่มันขายต่อเข้าเฮาบ่ได้ เออที่ค้างเสียให้นาเขาได้ล่ะ เขาบ่ได้ดับนะเสียละ
ลองมาเบิ่งว่าเจ้าของเพิ่นสิมาเนาะอีพ่อเพิ่นกำลังไปนำ เจ้าของมาถ้าว่ามันกว้างกว่านี้เฮาก็สิพิจารณาใหม่เนาะถ้าว่ามันประมาณส่ำนี้มันก็น้อยเกินไปนะทุกคนเนาะ เฮ็ดหยังก็ยังบ่ได้เด้อ มันน้อยเกินไป โอ้ทุกคนเอ้ย ข่าวบ่ดีปานใด เป็นจังได๋เพิ่นเว้าจังได๋
เพิ่นว่าลูกบ่ให้ขายลูกเพิ่นมา
อักผือนั่นน่ะ
ขุดอ่านเลี้ยงกบ
โอ้ สิเลี้ยงกบซ้ำ
ลูกโทรศัพท์
ฮ้าย
ว่าสิเลี้ยงกบว่าซั่น
คักได้เนาะ
สิเลี้ยงกบเลี้ยงกบไปซะเนาะ
มาปลุกเถียงนั่นเลี้ยงกบ
เออ เอา ลองเบิ่งถ้าเลี้ยงบ่ได้เขาสิขายเด้อ
แม่นนั่นแหละ
<laughs> ก็ยังอยากเลี้ยงอยู่
เออครับ พาเราไปเบิ่งโตอัน โตบ่อนอันเฮา เพิ่นว่าอัน70ล้านนั่นน่ะ ตัวนั้นก็เหมาะได้
เอาแก้วนะ
จักไร ขนาดเท่าใดดิน
เออ ตัวนั้นก็งาม
ขนาดดินเท่าใดฮะ
ไล่ไปเนาะ กว้างกว่าตัวนี้ได้
วางโอ้อันนั้น
คักได้ตัวนั้นน่ะเจ้าเฮ็ดนาอยู่หั่นเฮ็ดน้องป่าแล้วตั้งเฮือนยาวๆใส่ถมดินเรียบร้อย
อันนั้นก็คล้องอันนั้นก็คล้องนะ
ของน้ำ ไปเบิ่งตัวนั้นบ่
อยากได้ซ้ำ เฮกตาร์หนึ่งก็บ่มีนะ เฮกตาร์หนึ่งเฮกตาร์ปลายจังซี่นี่
โอ๊ย คันเจ้าอีผู้อันนั้นนี่
ตัวนั้นก็สองไร่ไป
ต้องไล่ฝ่ายผู้ใด
อ๋อ ของไรปลายมั้ง ไปเบิ่งอีกตอนหนึ่งทุกคน สู้ๆ ซื้อบ้านนี่อย่างก่อน
แก้ว
เออคนแก้วอ่ะ อ๋ออยู่ลุมนาแพงมั้งต่อ อ๋อนั่นมา อันนี้บ้านนาแพงเนาะ ไป ค่อยมักดินอย่างซี่นี่นะทุกคนให้เบิ่ง อยู่หมองนี้ โอ้ตัวนี้เนี่ยเนาะสะอ่อนนองแล้วเนาะ <laughs> สะอ่อนนอง เบิ่งนี่นะมักงาม ว่ามีแบบคลองน้ำตัวนี้ก็แม่นตัวนั้นก็แม่นตัวนั้นมันคลองชลประทานเอาเราเฮ็ดคลองเข้าไปในข้างหลังกันอีก พู้นน่ะ อันนั้นน่าจะแม่น ตูบ หนองเนาะตัวนั้นเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่หั่นแต่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดรั้วใส่ทุกคน คือหนองตัวนี้ก็บ่มีรั้วเลยมั้งไหมเป็นร่องหนองร่อนโจรจังซี่เลย โอเคอยู่แถวนี้ถามอีแม่แล้วก็เราว่าบ่มีสิลัก บ่มีโจรบ่มีหยังเนาะ เพื่อนใดเขาเจ้าก็เฮ็ดปลูกฝังเลี้ยงสัตว์กินเองมันเนาะบ่ค่อยได้มาลักเครื่องของกัน อ๋อยิบอีหยังนี่ จะยิบอีหยัง
แซวสิ้น
อ๋อแซวเอาวะ
แม่นละ
แซวขายนี่วะ
แซว
แซวไส้ เออ
เขาเจ้าจ้าง
เอ้าแล้วก็สร้างเฮ็ดเนาะ
อืม
<laughs> อืม ไทยผงสลีมาเอา
เออ ดินพอดีสองไร่ สองไร่สองไร่
งามเด้ตัวนั้น
สองไร่คือว่าสามงาน
อ้าว ส่งไรครึ่งแล้ว
เออสองไร่สามงานเนี่ยยังอีกงานเดียวนึงนะพอดีเป็น3
ยังว่าพอดีงามกันยัง
ไร่นะ
อืม
70 ล้านหนึ่งนะโอ้
พอดี70 ล้าน จุค่อยก็ได้
หมดแล้วแม่นบ่ทางเมืองนี่
หมด
ตัวน้อยนี่วะเออบัดนั้นกี่
อยากได้ตัวใหญ่แน่แหละ
ตัว
จำ
ได้มองเฮกตาร์หนึ่งนะ
เฮกตาร์หนึ่งก็สู้นะ
เฮกตาร์หนึ่งวะ
เออ
อยู่ไสนี่ เฮกตาร์ แคมคลองอ่ะ
<laughs>
ตาหนึ่งทางคลอง
บ่อนสะดวกนะ
เอาอยากได้แบบมีน้ำแน่นะ
คนมักติดอันนี้แหละเลี้ยงผู้เลี้ยงป่าแล้วคนมา
เล็กตัวนั้นเราบ่ฮู้เลยตัวไอ้นั่น
เออ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหมาแคมน้ำ
โอ้ยเสียดายเด้เนาะตัวนั้นเนาะ เอาบ่อนนี้ได้บ่อนตัวว่าตรงเฮกตาร์หนึ่งอยู่นี่เด้จ้ะ จะว่าอย่างเฮกตาร์หนึ่งแต่ว่าอยู่แกะตัวนี้ โอ้ยเสียดายเด้เนาะ
ยากละสิอยู่บ่เท่านั้นจังวะอยู่ใกล้ๆนี่นะ หาที่อยู่ดีนะ มันเข้ามาเอาหลายแล้วเนี่ยในดินนี่
ยังว่าเพิ่นห้ามแล้วเอาพร้อมเอาพร้อมนั่นนี่ละบ่
อืม
มันยังมีแต่ตูหลายนะ ตูเฮกตาร์หนึ่งกันมันบ่เป็นเอามันบ่มีทางเข้า
อ๋อ
ตัวนั้นฮะบ่มีทางเข้า ไร่หนึ่ง20 ล้านนึงเขา มันบ่มีทางเข้า เขาเห็นอยู่ใส่อีกเนาะจืดบ่ได้เลย มีตัวหลาย ตัวบ่มีนาก็มีอยู่ไกลๆเนี่ยนะเป็น ติดคลองเลยเนี่ยมันขายเขาที่ขายเอื้อนแพง200ปลาย
โอ้
หักงามเฮ้ดินตัวนั้น งามดินตัวนี้นะ
200 ปลาย
ติดคลองใหญ่เลย
บ่มีนะบ่มีนา
อื
มีนามุ่ง2 ไร่ เหลือนั้นเป็นคลังงามขนาดเฮียงที่บักคักๆโอ้ยซ้ำจี
แล้วเป็นพัง
โอ้ยเนาะเฮามักอยู่ตัวนั้นเข้าบัดเอาเลย
เขาเอาซ้ำ
ตัวนั้นคือกันน่ะ จิ้มกันบัดจิ้มบัดมาลูกหันจะไปเลี้ยงกบว่าซั่นโอ้ย
<laughs> ได้จ้อย
เบิ่งคักแล้วนี่
คือสิบ่มี
มาหาเฮาไปแว่ไปแว่อยู่น่ะ
คือสิบ่มีบุญแล้ว
บ้านเราไปถามมื้อนี้ว่าสิเลี้ยงกบเพิ่นว่าปานกันได้
บ่ทันแล้วตัวนั้นเขาก็ขายแล้ว3 ไร่ เขาขายแล้วอยู่ใกล้ๆนี่
ตามไรเขาก็เอาละ
อ่ะกดให้เฮาเนี่ย เบอร์ยัง020นะ
030
030
4407
4407
177
177เนาะ
อืม
ชื่อ
แม่หนู
เมนูอะ
อืม
โอ้ขอบใจหลายๆมื้อนี้นะ
โอ้ยบ่บางเทื่ออันต้นอาหารติดต่อได้บางเทื่อก็สิได้อยู่เนาะ
โทรหามึงดูโทรเพื่
เออเบอร์เฮาเป็นเบอร์เน็ต
อได้เลยโทร
เบอร์เน็ตเบอร์เฮาน่ะ
เออ
เดี๋ยวไปฮอด เฮือนละสิโทรหา
เอออัน
เออเออ
เบอร์เน็ตหันคันนั้น
แม่นแล้วบ่
นั่นแหละ
แล้วก็เจ้าก็พิมพ์เอาก็ได้เบอร์เน็ตอันพ่ออันส่งคำวิเลยคิด
เด้อๆบ่เป็นหยังเฮาโทรหาก็ได้
เออโทรหาแล้ววันนั้นถ้าได้เลยโทรกลับ
เออ
เอาจอบ่ได้แล้วนะนี่แหละคันนั้นละโทรมาซอกเบิ่งบ่ได้มักเฮาก็เอา
เด้อๆ เด้อๆขอบใจเด้อแม่เด้อ
เออ
ขอบใจเด้อพ่อเด้อ
เอาโชคดี
เด้อๆ โอ้เพิ่นก็ใจดีขนาดพาเฮาเลาะซื้อดินทุกคน ซอกก็บ่เห็นบ่มี <laughs> จังได๋ก็ยังขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ แม่หนูก็พอหยังเฮาก็ยังบ่ได้ถามชื่อเพิ่นละ